ก็แค่คนสวน แต่ฉันจะมาซื้อบ้านในหมู่บ้านนี้อยู่อ่ะ ฉันไม่ใช่คนสวน จริงๆแล้ว ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายหมู่บ้านที่แวะมาตัดหญ้า ฮะก็แค่ยาม ดูแลไปแล้วกันนะหมู่บ้านน่ะทำให้ฉันปลอดภัย ผมไม่ใช่ยาม จริงๆแล้ว ผมคือประธานบริษัท อ้าวสวัสดีค่ะคุณหมอ อยู่ในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ได้เป็นเพื่อนบ้านกันแล้วนะคะ ฉันไม่ใช่หมอ จริงๆแล้ว ฉันคือพ่อของเธอ สวัสดีลูก
สวัสดีลูก
โอ๊ยตุ๊กตาบ้า มาขวางทางฉันทำไม ขยะ
จริงๆแล้ว ฉันคือประธานบริษัทแห่งนี้ <laughs> ฮ่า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 
โอ๊ยฉันไม่อยู่แล้วที่นี่ วิน มานี่สิเร็วๆหน่อยเป็นแค่วินน่ะก็เร็วๆดิ ฉันไม่ใช่วิน จริงๆแล้ว ฉันคือเพื่อนของเธอ สวัสดีเพื่อน จบตั้งปอตรีไม่มีปัญญาซื้อรถขับเหรอ